เทคนิควิดพื้นยังไงให้โดนนะครับ ก็นี่คลิปนี้ก็4 ปีที่แล้วนะครับ ก็ผมเอาเทคนิคนี้มาก็จากคุณนิพนธ์นะครับแชมป์โลก street workout ของเรานะครับ ปีเท่าไหร่ปี 2017 ใช่ไหมครับแชมป์โลกคนไทยนะครับ เป็นกีฬาของฝรั่งแต่คนไทยได้แชมป์โลก calisthenics นะครับ ก็ คือตอนนั้นก็คือคุณนิพนธ์นะครับ บอกว่าวิดพื้นยังไงให้โดนนะครับ ก็ให้เราก็คือวิดพื้นจนหมดแรงนะครับท่า basic ปกติเห็นไหมครับ ก็4 ปีที่แล้วนี่ผมก็ฝึกกับบาร์นะครับไอบาร์นี่ก็ ถึงแล้วก็ผมก็ค้นหาตัวเองนะครับ ว่า เอ้ยถ้าเราฝึกกับบาร์จริงอะไรแต่ถ้าเราเดินทางไปที่อื่นไปพักเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแบบเนี้ยเราไม่มีบาร์เราจะทำยังไงครับ ผมก็เลย ปรับตัวเองใหม่ครับ ก็คือมาวิดพื้นกับมือปกติเนี่ยครับ ก็ตอนนั้นก็เห็นอยากซื้อก็ซื้อ แต่ว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลครับ จริง ๆ มันก็ซื้อมันก็เอาไว้วิดพื้นนี่แหละครับตัวบาร์เล็กครับ ก็เทคนิคได้กี่ครั้งแล้วครับ ผมก็ไม่รู้นับกันเอาเองนะครับ อัดให้มันหมดแรงนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับตอนนั้น เห็นไหมครับ การวิดพื้นนะครับ ก็ วางมือก็กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ก็คือข้อศอกเห็นไหมครับ6 45 องศา แล้วก็ลงจังหวะลงนะครับ เห็นไหมครับ อกกับแกนกลางลงจังหวะเดียวกันนะครับ ใกล้จะหมดแรงแล้วยังครับนะครับ ก็คือก้มหน้าลงครับผมจะให้ก้มหน้าลงนะครับ ใกล้จะหมดแรงแล้วยังครับ ผมก็เลยเอาเทคนิคนี้ก็ มาใช้กับน้องๆนะครับ ก็ได้ผลนะครับ บางคนก็ dip ได้นะครับ เพราะว่ามีแรงมากขึ้น มีกำลังอกมากขึ้น มีกำลังการดันมากขึ้น ก็ dip ได้ ก็มีหลายคนก็แอดมินชายนะครับหนึ่งคนนั้นก็ ที่ฝึกก็คือแนวทางแบบนี้ของผมครับ ก็สามารถ dip ถ่วงน้ำหนักได้นะปัจจุบันนะครับ เพิ่งมา dip ได้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยครับ ก็พี่เขาก็ดีใจมากนะครับ บอกว่าเกิดมาทั้งทีก็ยังไม่เคย dip ได้นะครับ ก็เพิ่งมารู้ครับ ก็เพิ่งจะมาซื้อบาร์คู่จากผมเนี่ยครับ ก็ตั้งแต่เข้ากลุ่มมา3 เดือนก็ผมบอกว่าให้ซื้อบาร์คู่นะ ไม่ซื้อบาร์คู่ก็ไม่พัฒนานะครับ เพราะว่ามันฝึกอกไม่โดนครับวิดพื้นมันไม่โดนหรอกครับ อกมันจะไม่ตัดนะครับ เอาหมดแรงแล้วยังครับ คุณก็นับเอาเองครับ กี่ครั้งครับ อ้าวหมดแรงแล้วครับ เราก็จะไม่เอามือออกครับวางจะวางกับเข่าทันทีนะครับท่า knee push up ครับ ก็อัดต่อแล้วนะครับ อัดให้หมดแรงนะครับ นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเอามาฝากนะครับ เพื่อให้คุณต่อยอดท่า dip ได้อนาคตนะครับไอ้นี่ก็นกมันร้องดังยังเลยครับ ไม่ใช่นกที่บ้านนะครับ ไอ้นกที่ผมมาอัดเสียงนะครับ นกกาเหว่าครับตู้วู้โลกานะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็ได้ผลนะ ผมบอกว่าได้ผลจริงๆครับ คุณไม่มีอุปกรณ์ที่บ้าน เอาอย่างน้อยคุณวิดพื้นปุ๊บ คุณหาขวดน้ำหากระเป๋าสะพายมาใส่น้ำแล้วก็วิดต่อก็ได้ คุณดูให้การจัดระเบียบร่างกายให้คุณดูนะครับ ดูแม็กซิมัมคุณถ้าคุณได้ประมาณ 20 ครั้งนะครับ ให้คุณหาอะไรมาถ่วงแล้วให้คุณวิดได้ประมาณสัก 12-15 ครั้งจนหมดแรงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาบอก detail ลึกๆนะครับ การจัดโปรแกรมนะครับ ร้อยแรงครับ